โอ้สาม
ครับผมตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับพร้อมรบ รอข้าวเป็ดเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวประกอบเป็ดนะครับ
สุกกันก่อน ย้อนไม่ได้จริงๆ เออโอ้ เฟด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  เฟดเฟด มาเฟดมาเลย มันเด้อ เออ เหี้ย ลื่นเลยเลย ได้ตัวแล้วนะครับ ไม่ตันเลย ก็จะถึงดิน ครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้สาม นั่น ว้าสามนั่นแหละ เออ เตียง คนนั้นแบบโซ่นะครับผม โซ่ไม่จากกี่ทีโซ่แป๊บเดียว